วันนี้เราจะมาทำไวน์ตะลิงปิงนะฮะตะลิงปิงเก็บไปตะกี้ นี่ก็ทุบไปบางส่วนละทุบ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  เราตะลิงปิงใส่ถุง แล้วก็ทุบ มันแตก ต้มน้ำเดือด น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสามกิโลนะครับ ทำเป็นน้ำเชื่อม อ่าเดี๋ยวเราก็ทำ รอละลายเสร็จ รอน้ำเดือดเราก็จะ น้ำร้อน ฝา แช่ลงไป ข้าวเชื่อมกัน ข้าวเชื่อม นะฝามันข้าวเชื่อม โอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ทุกอย่างต้องฆ่าเชื้อโรคนะครับมารู้ต้อง เจ็บขี้ งด วันนี้เขา เขาจะทำสองสูตรนะฮะสูตรหนึ่งก็คือ ตะลิงปิงเนี่ย เขาจะใส่ไปเลยใส่ไปเลย แบบสดครับแบบต้ม เครื่องหนึ่งนะครับเครื่องหนึ่งเนี่ยเขาจะใส่สดไปเลย ที่เขาทุบตะกี้ แล้วก็เหลือเครื่องหนึ่งเนี่ยเครื่องเนี่ยผมจะเอาไปต้มคือผ้าเชื้อราให้มัน เอ่อ มันสะอาดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี่จะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมล้างมาสามน้ำนะครับเนี่ยล้างมาสามน้ำละ แต่จะมักสดเพราะว่ามักสดเนี่ยมันจะเร็วกว่าใช้เวลาประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นี่ก็ไว้ก็จะโอเคละแล้วก็มีดีกรีสูงแต่ผมว่าถ้าต้มแล้วเนี่ย เอ่อดีกรีมันจะสูงกว่าแต่วันนั้นผมต้มต้มสับปะรด ทำไวน์สับปะรดไปเนี่ย ดีกรีมันอยู่ประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ ผมมาทำเอ่อไวน์มอนดีกรีมันอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ volume อยู่ที่สิบสิบดีกรี อืมก็เลยคิดว่าเออไหนๆไหนๆมันเป็นผลไม้อย่างเดียวกันก็เลยลองทั้งสองวิธีเลยทั้งต้มและต้มเดี๋ยวเราติดตามด้วยนะ อ่าตอนนี้เขาก็ต้ม ต้มเอ่อ ตะลิงปิงอ่ะ มันมีแบบต้มกับแบบต้ม นี่ อย่างเละเป๊ะเลย ทีนี้จะทำไปสามสามอันมีแบบต้มหนึ่ง แบบต้มสอง เดี๋ยวดูต่อครับ อ่าในขณะที่รอน้ำตาลเย็นตัวครับเขาก็ไปน้ำตาลมา มาดีครับแต่ที่มันแดงๆนี่ก็คือเอ่อหน้าของ นี่นะ เราทุบมาเสร็จปุ๊บหน้ามันก็ออกไปสีชมพูหน่อยนึงครับเดี๋ยวเขาเอาน้ำมาเนี่ยผสมกับน้ำตาลตอนนี้น้ำตาลร้อนๆเอ่อแล้วก็ผมไปแกะน้ำไปทาน้ำเอาด้วยเนี่ยจุ่มจุ่มไปถึงน้ำเย็นให้มันเย็นได้อุณหภูมิเร็วๆ แต่ส่วนแอร์ล็อกนี่ถูกอะตะกี้หน้ามันร้อนเกิน หน้ามันร้อนเกินแล้วก็ใส่แอร์ล็อกไปเอาเทน้ำร้อนไป ก้นมันถังเลย นะ จุดความเจริญของ อันนี้คือน้ำตาลกับ น้ำผลไม้ครับแล้วก็นี่คือยีสต์เริ่มจะยีสต์ยี่ห้อนี้แหละ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะพูน นี่ ที่ใส่เข้าไปใส่นั่นนะใส่เข้าไป อ่า ช่วงนี้มันทำงานก่อนครับมันได้กอตัวก่อน คน มันได้กอตัวสักประมาณสักสิบนาทีเอากับน้ำตาลเติมใส่ตรงนี้ ใส่ใส่น้ำที่เราต้มน้ำตาลนะเติมใส่ ใส่มันเลยอันนี้มันจะเป็นแบบแบบดิบผมทำแบบดิบสอง แบบดิบสองอันนี้แบบต้มซุป ทุกอย่างนี่อย่าลืมนะครับทุกอย่างผมต้มน้ำหมดเลยฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อหมดละ มานี่รู้ตอนที่แตกที่แตกนะ นะ อ่าที่นี่เขาปล่อยยี่ทำงานสักสิบนาทีก่อนแต่เขาก็จะรอน้ำน้ำหวานเย็นเท่ากับที่ใส่แล้วก็พอยี่สิบนาทีหลังแบบปิดแล้วก็ใส่เอาล็อกเลย เดี๋ยวเราสักกันครับ เดี๋ยวเราทำฝาที่แอร์ล็อก ต้องใส่นะครับเพราะว่าเอ่อมันจะได้ตัวเซ็ตตัว อืมแล้วก็ถึงอากาศครับ ต้องไม่ใช่พลาสติกนะสลาก เอาเลย อ่ะเดี๋ยวไปพี่ฝาพี่ฝาเนี่ยเราทำงานแบบสุญญากาศเลย อากาศมันเข้าอากาศมันออกนี่ เวลามันมีแรงดันนะแรงดันข้างในมันจะเป็นแก๊สมันจะดันหน้ามันขึ้นมา แล้วก็อากาศข้างนอกสามารถเข้าไปได้ เข้าไปได้เพราะฉะนั้นพาเชื้อรามันมีเชื้อเข้าไปได้แม้แต่อากาศเข้าไปได้ครับ นี่เราจะมาใส่น้ำน้ำเชื่อมอันนี้ผมแบบถ้าเชื้อราเลยนะใส่น้ำห้อน การทำความสะอาด เดี๋ยวนะ อันนี้แบบต้ม เอาละครับ อันนี้แบบเชื่อมนะต้มแล้วเนี่ย น่ากินขนาดเลย อืมอร่อยมาก น้ำเชื่อมไหมส้มก็หวาน อร่อยมากอันนี้เก็บกินได้ ใส่ใส่ยีสต์แล้วครับ สังเกตเพราะนะครับยีสต์มันเริ่มทำงานมันมีฟองละ ใส่ไปเลย โอเค เอา น้ำใส่แอร์ล็อกเอาใส่น้ำห้อน เพื่อความชัวร์ครับ ใส่น้ำห้อนนั่งเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายให้ดูว่า ยีสต์มันทำงานยังไง มันแบบบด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 เดือดจากน้ำห้อนเลยอ่ะ ยีสต์มันทำงานนั่นนะ ใส่แอร์ล็อกเสร็จปิดฝา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แฮม เจ็ดวัน เขาจะดูว่า แอร์ล็อกเนี่ย มันทำงานหมดหรือยังนั่นหมายถึงว่ายีสต์มันกินน้ำตาลกินอย่างมันหมดหมดไปหรือยัง ถ้ายีสต์ถ้าถ้าแอร์ล็อกตัวนี้มันมันเริ่มทำงานจากมันแถมสักเกินชั่วโมงมันจะบุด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 ยิงมันผูกสมัยมันผูกจะแบบแบบน้ำเดือดอะบุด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 เลย มันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณเจ็ดวันครับ แล้วหันเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวแล้วก็ยีสต์มันกินน้ำตาลไปแล้วมันขี้มันเป็นแอลกอฮอล์ ถ้ามันใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเติมน้ำตาลกันครับเจ็ดวัน นะ เจ็ดวันเติมน้ำตาล แอลกอฮอล์มันจะพุ่งกระฉูดขึ้นมาประมาณสิบดีกรี จริงๆต่อให้กินได้ละ มันอยู่ที่ว่าเขาจะกินแบบไหนถ้าจะกินแบบไวน์ ก็ได้แต่ถ้ากินแบบ อ่าเป็นห้องอะไรสไปเดอร์อีกว่าอะไร อ่าไซเดอร์ ถ้าไซเดอร์เนี่ยเขาก็ต้องมากรอกใส่ ใส่ ใส่โหลแก้วที่มันแข็งแรงนะครับ ใส่ขวดเหล้าไปได้ไปได้ระเบิด ต้องปิดผนึกให้ดีแล้วมันก็จะมีแก๊ส แก๊สแล้วก็เวลาเขาทิ้งเทลงมามันจะเป็นฟองเหมือนกับเหมือนกับวะเออเหมือนกับเบียร์ เป็นห้องไวไซเดอร์ เนี่ยอยู่ที่ว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบชอบแบบไวน์หรือเขาชอบแบบไซเดอร์ ได้มาติดตามดูผลงานแห่งเจ็ดวันเจ็ดวันเขาต้องเติมนะแล้วเจ็ดวันคุณถึงจะได้กิน สิบสี่วันพอถ้าเบียร์เป็นสี่สิบห้าวันก่อน จะทำเบียร์อยู่นะ แต่รอสี่สิบอืมเดี๋ยวก่อนสั่งสั่งหม้อกับสั่ง สั่ง อุปกรณ์มาละ อืม อ่ามาดูนี่กันเดี๋ยวถ้าวันไหนจะทำเบียร์เนี่ย เดี๋ยวจะ เอ่อ ถ่ายทอดวิธีทำให้ดูครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะออกออกวิธีทำนี่ขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวผมเจ็ดวันเขาก็มาดูวิธี เติมเหมือนกันและวิธีกินเหมือนกัน นะครับสวัสดีครับผม